สวัสดีครับ ข้าพเจ้าสุขรักสร้อยทอง รหัส 660413 ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เบญชนิภาพงษ์ประเสริฐนะครับ ผู้ชักนำและแนะนำให้ข้าพเจ้าเนี่ย ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของอาจารย์นะครับ ตั้งแต่สมัยมัธยมต้น ท่านเองท่านเมตตาให้ข้าพเจ้าได้รู้จักและก็เข้ากลุ่ม เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2566 ครับ เมื่อข้าพเจ้าได้เข้ากลุ่มมาเนี่ย ข้าพเจ้ามีอาจารย์วิภาดาพรรษาดวงชอุ่ม เป็นครูฝึก แล้วก็มีอาจารย์นฤเบศเป็นครูพี่เลี้ยง ซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณในการเมตตาฝึกข้าพเจ้านะครับ การฝึกของข้าพเจ้าเนี่ยเริ่มจากคำแนะนำของคุณครูทุกท่าน ให้จับภาพพระนะครับ แล้วก็ละสังโยชน์3รักษาศีลให้ครบ กำหนดลมหายใจ แล้วก็มีมรณานุสติ และสุดท้ายก็คือแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ซึ่งในการฝึกของข้าพเจ้าเนี่ยก็จะมีตัวช่วยครับ ซึ่งมีภาพพระพุทธรูปนะครับ คลิปการเทศน์ของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แล้วก็บทปรงอสุภะเข้าช่วยในการฝึกนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปเนี่ยก็จะใช้ในการจับภาพพระ ซึ่งและเริ่มเดิมทีเนี่ยบางทีเราจับภาพพระอาจจะทำได้ไม่ดีนึกภาพพระไม่ได้หรือจับได้ไม่นาน เราก็ใช้วิธีการมองจนจำได้นะครับจำภาพนั้นได้ติดตาติดใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนึกถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็จะใช้วิธีการที่เราได้รับคำแนะนำจากคุณครูนะครับ ให้ใช้วิธีการเหมือนคุยกับท่านนะครับ คุยกับพระองค์ท่านว่าเรามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นบ้างในชีวิต และเราก็เหมือนเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยจะจิตใจจะอยู่กับท่านอย่างแนบแน่นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ในช่วงชีวิตที่มีการงานวุ่นวายหรือมีเรื่องราวมากระทบจิตกระทบใจเราเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการเปิดคลิปธรรมะของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ YouTube บ้างนะครับจากในห้องกลุ่มไลน์นี้บ้างนะครับ เพื่อใช้เรียกสติ พอเราได้ยินเสียงของหลวงพ่อเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกจดจ่อแล้วก็มีสมาธิที่จะฟัง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะกำหนดลมหายใจไปด้วยในบางครั้งนะครับ และทุกคืนเนี่ยก็จะจับภาพพระพร้อมกับภาวนา แล้วก็ให้หลับไปเลยนะครับ พอเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ข้าพเจ้าก็จะใช้วิธีการสวดมนต์แผ่ส่วนบุญก่อนที่จะออกไปใส่บาตรนะครับ แล้วก็ให้ทานสัตว์ทุกชนิด แล้วก็กลับมาแผ่ส่วนบุญอีกนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วก็จะแผ่ส่วนบุญ ตลอดทั้งวันตามคำแนะนำของท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็พยายามรักษาศีลให้ครบทุกวันนะครับโดยทุกคืนเนี่ย ข้าพเจ้าก็จะทบทวนกับตัวเองว่าวันนี้เราถือปฏิบัติได้ครบถ้วนหรือยังนะครับ ส่วนการระลึกถึงความตายเนี่ยก็จะทำอยู่บ่อยครั้งในแต่ละวันนะครับ แล้วก็พยายามให้อยู่ในทุกลมหายใจตามที่หลวงพ่อท่านเทศน์ให้ฟังถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนถึงเรื่องการระลึกถึงความตายควรทำอยู่ทุกลมหายใจนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็จะทำให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกเลิกกลัวความตายนะครับซึ่งแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ เชื่อตามที่หลวงพ่อสอนนะครับว่าถ้าเรา ตายตอนนี้ขณะนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปนิพพานเพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกกลัวความตายก็จะใช้วิธีการนี้ครับในการฝึก แล้วก็ผมคิดว่า ข้าพเจ้าคิดว่าการฝึกของข้าพเจ้าเนี่ยยังควรพัฒนาต่อไปอีกนะครับ เพราะว่า มีแรงจูงใจนะครับในการฝึกก็คือการที่ เราฝึกเนี่ยเราจะทำให้เราปิดอบายภูมิทั้งสี่ได้แล้วก็ไปถึงพระนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นแรงจูงใจที่สำคัญที่ทำให้ข้าพเจ้าเข้ามาฝึก นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คงต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกๆท่านที่เมตตาฝึกแล้วก็แนะนำสั่งสอนข้าพเจ้าครับขอขอบพระคุณครับ